มื้อนี้บ่ได้ออกไปเลาะสวน มาเลาะสวนอยู่ในบ้านก็แล้วกันค่ะ พามาเบิ่งดอกไม้งามๆ ค่ะ อันนี้เป็นดอกดาวกระจายกีบซ้อน ดอกใหญ่ กีบซ้อนกีบฟูเลยค่ะ มีอยู่ข้างบ้านนี่เต็มไปเบิดเลย ต้นสูงๆ หน้าฝนนี่ต้นเพิ่นจะสูงค่ะ หน้าแล้งก็จะต้นเตี้ยแน่ มีไปฮอดหลังบ้านพุ้นค่ะ ปลูกไว้ให้ผีเสื้อตอม ไว้ให้ผึ้งมาดูดน้ำหวานค่ะ พุ้น มีฮอดหลังบ้านพุ้น อยู่ข้างบ้านทางนั้นก็มีอีกค่ะ พาเบิ่งดอกไม้งามๆ ไปก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกกุหลาบค่ะ หน้าบ้านก็สิเป็นดอกโหระพา ต้นโหระพามันเกิดเองค่ะ บ่แต่งกิ่งลงเพราะว่าสิมีคนมาเอาเม็ดมัน เอาไปเฮ็ดแนวต่อ ก็เลยบ่แต่งกิ่งค่ะ ไปทางนั้นก็จะเป็นต้นกระบองเพชร เป็นคนมักปลูกกระบองเพชรค่ะ เดี๋ยวหันมาเบิ่งดอกกุหลาบเด้อ ดอกกุหลาบกำลังออกดอกหลายเลยค่ะ ปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านเพราะว่าเป็นคนมักดอกไม้ มักดอกไม้ทุกชนิด แต่ก่อนน่ะจะปลูกดอกกระบองเพชรค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่กระบองเพชรบ่ค่อยมีดอกค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ดอกกุหลาบนี่ข้อยเลี้ยงมาประมาณ 2-3 เดือนค่ะ เทื่อนี้เป็นการให้ดอกหลายที่สุดเลยค่ะ เบิ่งแหน่งามงาม ดอกเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ปลูกดอกไม้ประดับหน้าบ้าน เบิ่งแล้วก็สดชื่นค่ะ เป็นคนมักดอกไม้อยู่แล้ว มาเห็นดอกไม้จั่งซี้เจ้าของปลูก เจ้าของดูแลก็ภูมิใจค่ะ มีแต่งามๆ กุหลาบเรดบัคคาร่า ทางนั้นก็จะเป็นต้นผักกะเพรา มาทางนี้ก็จะเป็นต้นไอ้กุหลาบมอญค่ะ มีผีเสื้อมาตอมแล้ว กุหลาบมอญสิมีกลิ่นหอมค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นต้นดอกดาวกระจายคือกัน สูงเกือบฮอดหลังคาค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นต้นกระบองเพชรค่ะ เบิ่งดอกไม้งามๆ แล้วมาเบิ่งของกินค่ะ ที่นี่ อยู่ในนี่ก็สิมีต้นหมากฮุ่ง ต้นพริกขี้หนู อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะ แหย่อยู่นำต้นไอ้ดอกดาวกระจายนี่ค่ะ มาเบิ่งพริกขี้หนูต้นนี้ค่ะ ดกดก ดกทุกต้นค่ะ อยู่ในนี่สามสี่ต้นค่ะ เบิ่ง ต้นนี้หน่วยยังเขียวอยู่ค่ะ ดก แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็น้อยหน่อย เป็นตาขี้คร้านเก็บ นั่น หน่วยดกอยู่ค่ะ ย่างมาเบิ่งต้นนี้เด้อ ต้นนี้กะดกคักๆ ค่ะ ต้นนี้สิเป็นก่อน สิบ่ค่อยมีคนมาเก็บไปกินเลย ไปถ่ายทางนั้นจั่งสิเห็นดกคัก อันนี้มีอีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่ในนี่ พริกขี้หนู กะดกคือกัน นั่น ดกแฮง แล้วก็สิมาเบิ่งต้นหมากฮุ่งค่ะ หมากฮุ่งต้นนี้เป็นต้นที่งาม สวยหรูค่ะ ต้นอื่นสิเป็นโรคเบิด มีต้นนี้ล่ะค่ะที่งามกว่าหมู่ แล้วก็หน่วยดกกว่าหมู่ค่ะ ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์เลย ต้นอื่นๆ น่ะก็สิเป็นยอดใบหยิกใบงอเขา ใบเหลืองเขาค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นโรค นี่ค่ะ เป็นบักฮุ่งชุดแรก ยังบ่ทันได้เก็บไปตำจักเทื่อค่ะ แล้วก็หน่วยเพิ่นก็งามงามนำ มาเบิ่งดอกดาวกระจายหม่องนี้ ก็สิมีผีเสื้อมาตอม งามคัก อันนั้นก็เป็นชายคา เกือบสูงถึงชายคาเลย หันมาเบิ่งพริกทางนี้ค่ะ พริกต้นใหญ่กว่าหมู่ หน่วยก็สิดกดก หน่วยเพิ่นสิดกอยู่ทางนี้ สุกถิ่มแล้วก็ร่วงถิ่มซื่อๆ ค่ะ บอกผู้ใดมาเอาไปกิน เขาเจ้าก็บ่มาเอาไปกิน พุ้นน่ะหน่วยดกคัก เจ้าของก็บ่ค่อยได้กินปานใด เป็นตาออนซอนค่ะ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยน้อยๆ หนึ่ง เป็นตาเขาเจ้าคร้านเก็บอยู่ มาทางนี้ก็สิเป็นต้นบวบค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบวบนำกัน บวบปลูกใส่ในกระถางไว้อยู่นี่สามกระถางสามต้นค่ะ ก็สิมีพอได้กิน พอได้เก็บกินอยู่ นี่ค่ะ อันนี้มีสองหน่วย ยังบ่ทันพอกิน เห็นหลายหน่วยเติบอยู่ มีทั้งต้นพอกิน มีทั้งหน่วยพอกิน บ่พอกิน นี่สองหน่วยนี่ก็พอกินแล้วค่ะนี่ ปลูกใส่กระถางแบบนั้นค่ะ ใบเพิ่นก็จะเริ่มโทรมเริ่มหยังละล่ะ เป็นบวบหอมค่ะ นี่ โอ้ย หน่วยนี่แก่แล้ว เป็นหน่วยเหลืองๆ แล้ว มาทางนี้ก็สิเป็นต้นผักกะแยงค่ะ ผักกะแยงเฒ่าแม่ลาวมาปลูกไว้ให้ประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ 2-3 ปีแล้ว เออ 3 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็ยังเก็บกินได้เรื่อยๆ อยู่ค่ะ เบิ่งก็งามๆ พู้นนะ งามคัก แต่ว่าต้นก็สิบ่ใหญ่ เพราะว่าเพิ่นถี่กันเนาะ เงยขึ้นมาทางนั้นก็สิเป็นต้นดอกแคค่ะ ดอกแคสิมีอยู่สองต้น กินก็บ่ทันนะคะ แล้วก็มาทางนี้ก็สิเป็นต้นผักชะอมค่ะ ต้นผักชะอมนี่สิต้นสูงแล้ว อันนี้ล่ะคืองานต่อไปของข่อย ตัดกิ่งลง เพื่อสิว่าให้เพิ่นป่งยอดใหม่ค่ะ แล้วก็ถอนหญ้าใส่ปุ๋ยค่ะ มาเบิ่งบักฮุ่งต้นนี้ค่ะ บักฮุ่งต้นนี้เป็นโรคแล้ว อีกบ่โดนค่ะ ก็สิได้ตัดถิ่มแล้วนี่